ครับก็มาดูที่คำสั่ง call นะครับคำสั่ง call เนี่ยจะเป็นการเรียกโปรแกรมย่อยที่ที่เริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ address ศูนย์หนึ่งสองสาม นะครับ สมมุติว่า program counter ของเราเนี่ยมาที่ ศูนย์หนึ่งสองสองแล้วเนี่ยพอมาถึงที่ ศูนย์หนึ่งสองสาม h เนี่ย มันก็จะทำการ push push program counter ของเราเนี่ยเข้าไปเก็บไว้ใน stack นะครับ เสร็จแล้วก็จะมาทำงานที่ address ศูนย์หนึ่งสองสาม นะครับ ก็ประมาณนี้ครับคำสั่ง call พอเสร็จแล้วปุ๊บ มาที่คำสั่ง return ต่อเนี่ยคำสั่ง return เนี่ยก็คือ การที่เราจะดึง address ที่เราใส่จาก stack เมื่อกี้ก็คือ program counter ของเราเนี่ย เป็นที่อยู่ที่ address หนึ่งสองสอง h ใช่ไหมครับ แล้วมันอยู่ใน stack แล้วเนี่ย เราก็จะทำการ return มันออกมานะครับ จากที่เมื่อกี้เราไปเรียกคำสั่งย่อย ก็คือ call ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม h เรารันที่คำสั่งนี้อยู่ พอเรา return ออกมาปุ๊บ ไอคำสั่งที่ address นี้เนี่ย ก็จะกลับมารันปกตินั่นเองนะครับ ก็จะกลับมาที่ ศูนย์หนึ่งสองสอง h ก็ประมาณนี้ครับ